ถนนลำปางกิ่วลมค่ะบ้านน้ำล้อมนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองลำปางกู้ภัยต้องไปค่ะช่วยเหลือคุณวินัยสุขสุขซึ่งติดอยู่ในรถแบบนี้เลย
นะฮะ นั่นละ อืม อืม อ่ะอันนี้คือรถบรรทุกที่ติดก๊าซ เอ็น จี วี ยังไม่เท่าไหร่
ค่ะ
รถบรรทุกน้ำมันมันควรจะปลอดภัยใช่ไหมฮะเมื่อวานนี้ที่ราชบุรี ทำน้ำมันรั่วตลอดทางแล้วรถที่ตามหลังมาชนกันละนาวแล้วตัวเองก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปเรื่อยเลยฮะ ขับไปเรื่อย
อย่างต่ำๆเนี่ยสามคันที่เป็นรถที่ชนกันเนื่องจากว่าเหยียบน้ำมันที่อยู่บนถนนแล้วมันลื่นเนี่ยนะคะตำรวจก็เลยค่อยๆตามรอยน้ำมันไปจนกระทั่งไปพบ รถบรรทุกน้ำมันคันที่ปล่อยน้ำมันรั่วออกมาไปอยู่หน้าโรงแรมสตาร์ถนนสายห้วยไผ่น้ำพุค่ะ
ห่างจากจุดที่เขาชนกับวินาศสันตโลที่สามคันชุดหนึ่งและอีกหลายชุดนะฮะ
ใช่มีมอเตอร์ไซค์มีรถหลายหลายแบบเลยนะคะ
รถบรรทุกน้ำมันไปเจอห่างไปยี่สิบกิโล
คือแสดงว่าขับไปเรื่อยเลยค่ะแล้วก็มีน้ำมันกำลังรั่วออกมาจากถังจริงๆก็ควบตัวควบคุมตัวคนขับมาดำเนินคดีนะคะ
อือหือนี่ฮะรถน้ำมันฮะ ขณะที่ที่แม่สอดนะฮะรถบรรทุกของเก่าไปชนทีเดียวสองคันหนึ่งในนั้นเป็นรถรถรับส่งนักเรียน เสียชีวิตหนึ่งคนบาดเจ็บสิบหกคนนะฮะ นี่ฮะ
บริเวณถนนสายอำเภอแม่สอดอำเภอเมืองตากนะคะ
โอ้โห
กู้ภัยก็ต้องไปค่ะเป็นรถสองแถวโดยสารดัดแปลงมีที่นั่งด้านหลังเพื่อรับนักเรียนนะคะเสียหลักพลิกคว่ำอยู่ ก็ช่วยนำร่างผู้บาดเจ็บแล้วก็คนขับส่งโรงพยาบาลแล้วมีผู้เสียชีวิตด้วยทราบชื่อต่อมาคือน้องอรรถพลปูวิจัยอายุสิบห้าอยู่ม
นะครับ
ห้านะคะ
เป็นลูกของคนขับนั่นแหละน้องแบงค์ฮะ
ใช่และอีกคันหนึ่งเป็นฮีโน่ค่ะบรรทุกซังข้าวโพด
อันนี้ก็ถูกชน
ได้รับความเสียหายใช่ด้านหน้าคนขับเนี่ยก็กระจกพัง
คันที่ก่อเหตุ เป็นรถขนเขาเรียกหัวจักรเย็บผ้าใช่ไหม
ค่ะ
พลิกคว่ำอยู่กลางถนนเนี่ยน้องไบร์ทฮะเป็นกระบะโตโยต้าทะเบียนตากขับโดยนายโมลูกชาวพม่าที่อาศัยอยู่ในแม่สอด คือซิ่งมาเลยฮะ
อืมคือคนขับรถนักเรียนเนี่ยบอกว่ารถของตัวเองก็ขับมาตามปกติรถคนพม่าที่บรรทุกของเก่ามานี่แหละมันหมุนมาหลายรอบแล้วก็มากระแทกเอากับรถคันที่ตัวเองขับมานะคะจนกระทั่งเนี่ยมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะ
เสียชีวิตคนหนึ่งนะฮะเป็นลูกของคนขับนี่แหละแต่นี่คือรถนักเรียน